สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมคราวนี้เราก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 25 กันยายน 2568 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปเท่านั้นเอง สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ หากใครงงหรือจะดูคลิปที่แม่บ้านเคยสอนไว้ก็ได้นะคะ สำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถ้ายังไงก็รบกวนสอบถามทางร้านก่อนด้วยนะคะ ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงๆบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ช่วงไป แล้วก็ร้านนี้นะคะ ยินดีตอบคำถามสำหรับทุกคนเลยแม่บ้านจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ Line แอดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Super Special Shop ไว้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะมีปรับสมดุล PVP ในบางอาชีพเนาะก็เขาบอกว่าหลังจากที่เราได้ปรับปรุงสู่การคำนวณความเสียหายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังคงรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลอย่างต่อเนื่องกันอยู่เนาะ ก็ สำหรับบางอาชีพเนี่ยที่มีทักษะหลักค่อนข้างอ่อนแอก็เลยปรับเพิ่มความสามารถขึ้นนะคะ ส่วนทักษะที่สร้างความเสียหายมากเกินไปก็จะมีการปรับให้มันลดลงให้มันเหมาะสมกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้หลักๆเป็นเกี่ยวกับ PVP ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งบางอาชีพก็คือเป็นการเหมือนน่าจะ buff หรือไม่ก็ nerf เนาะโดยประมาณนี้ ซึ่งวันนี้นะคะ อาชีพที่ได้รับการปรับเรื่อง PVP ก็จะมี ซอสืบทอดพลังนะคะ Berserker สืบทอดแล้วก็ปลุกพลัง Valkyrie สืบทอดนะคะ แล้วก็ Dark Knight Awake นะคะ รัน Awake นะคะ รัน Awake เนี่ยออกแนวเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นแนวแบบปรับให้ทักษะอะไรมันเชื่อมต่อกันง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งน่าจะดีนะ ต่อไปนะคะ Guardian ปลุกพลังค่ะ Guardian ปลุกพลังก็เหมือนจะปรับให้การต่อท่ามันยิ่งดียิ่งขึ้นเนาะ นี่ก็บอกว่าเดิมทีบางทักษะสามารถ combo ได้เร็วกว่า เมื่อใช้ผ่านการควบคุมโดยตรง จึงได้ปรับให้พวกนี้ ให้สามารถ combo ผ่านการกดคีย์ควบคุมได้ความเร็วเท่ากันนะคะ ก็คือ อ๋อ ง่ายๆคือ Guardian Awake นะถึงแม้จะเอาไปใส่ shortcut อ่ะ ก็จะออกท่าเร็วเหมือนกดเองนั่นเอง อันนี้ Guardian Awake มีง่ายๆแค่นี้เลย ส่วนต่อไปนะคะ Archer ก็มีการปรับนะคะ Damage PVP ในอาวุธหลักและบททักษะนั่นเอง Scholar นะคะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มบวก 15% เป็นเวลา 15 วิ โดซา Awake นะคะ โดซา Awake เท่าที่ดูเหมือนจะเป็นการโดนปรับ เขาว่าไงดี ปรับค่าความเสียหายใน PVP อ่ะ เหมือนจะน่าจะตีเบาลงใน PVP นะคะ แล้วก็ต่อไป Dead Eye นะคะ ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ โดยประมาณนี้ แต่ถ้ายังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเค ซึ่งอธิบายก่อนนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าการปรับ PVP ไม่เกี่ยวกับ PVE นะคะ เพราะฉะนั้นตีมอนกับตีคนมันแยกกันโดยชัดเจนอยู่แล้วนะคะ กรุณาอย่าเพิ่งตกใจ แล้วก็กระตูวูหูกัน <laughs> ต่อไปซีซั่นนะคะ ซีซั่นกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วดีมากๆเลย ได้เวลาไปเล่นซีซั่นอีกแล้วสินะฉัน <laughs> อ่ะซีซั่นใหม่ อธิบายไงดี เอาเป็นว่ากิจกรรมซีซั่นใหม่นะคะ เขาตั้งชื่อว่าซีซั่น V เนาะ โดยในรอบนี้นะคะอย่าถึง 18 ธันวาคมนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมนั่นเองเนาะ ซึ่งตัวละครซีซั่นที่บรรลุเลเวล 60 นะคะ จะได้รับไปเลยเกราะบอสนะคะ เกราะบอส 2 อันระดับ V นะคะ แล้วก็มี quest ใหม่นะคะ เมื่อเราทำสำเร็จไม่ได้บอกเพิ่ม quest ใหม่มา 5 quest เพื่อให้เราทำในซีซั่นนะคะ ซีซั่นนี้เนาะ ก็ทำได้ตะกุละ1ครั้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็ quest ตรงนี้ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นแบบตีมอน 100 ตัว บรรลุเลเวล 61 ตีบอสช่องว่าง ตกปลาระดับสีเขียว แล้วก็ตีมอน 300 ตัวนะคะ โดยของที่ได้เนี่ย อันนี้จะเป็น เครื่องประดับคาโบเทียระดับ V หมดเลยนะคะ ก็จะมี 5 อันเนาะ ก็จะเป็น 5 ชิ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในซีซั่นเนี่ยจะมี hot time ค่าประสบการณ์ต่อสู้ให้ไปเลย 1,000% ต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ แต่ตัวละครจะต้องเลเวล 50 ขึ้นไปก่อนนะถึงจะได้นะจ๊ะ นี่แล้วมันก็มีอันนี้เพิ่มนิดนึงเผื่อใครไม่รู้นะคะ ในต้องบอกว่าหลังจากเราเล่นซีซั่นจบเนี่ย เราสามารถไปคุยกับผู้ค้าได้นะคะ เอาทูบัลล่านะคะ มาต่อยอดกันได้นะจ๊ะ โดยเขาจะมีนี่นะคะ ก็คือจะมี เรา ก็คือ จะได้รับ วีดวงดาวรัตติกาลนะคะ แล้วก็เกราะเดดก็อดนะคะ ระดับ3ขีด แล้วก็เครื่องประดับคาราจาระดับ IV นั่นเองนะคะ โดยเอาทูบัลล่าเนี่ยไปต่อยอดกันนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวคลิปอันนี้จะขออนุญาตเดี๋ยวเอามาทำให้ละเอียดอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าจริงๆเคยทำไปแล้ว แต่มีแค่ของอาวุธดวงดาวนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะรื้อทำมาอีกรอบหนึ่งค่อยว่ากัน โอเค ต่อไป เพิ่ม quest ใหม่ซีซั่นกับพิสูจน์ครั้งเดียวก็อันนี้ก็คือเลเวล 56 ปุ๊บ ตีมอน 100 ตัว แล้วก็ได้รับ fail stack ไปเลยนะคะ 60 70 80 90 นะคะ เขาก็ให้มาช่วยนั่นเอง โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็วันนี้มีการปรับปราสาทเจฟีโรสกับเนบราอุมนะคะ ปรับอึ่งอ่างไฟกับสิงโตนิดนึงเนาะ พื้นที่ฟาร์มนะคะ แล้วก็มีปรับปราสาทนิมฟาเล แล้วก็ปราสาทเอเทเลียด้วยนะคะ โอเค เพิ่ม quest เสริมที่เอดาเนียด้วยนิดนึงนะคะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ รวมอะไรอีกไหม เท่าที่ดูเหมือนไม่มีแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมเยอะมากทุกคน เหมือนเขากลัวเราว่าง ซึ่งโอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ไปเลย ฟิว กิจกรรมอุปกรณ์บอสระดับ V เบจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็เมื่อกี้อ่านไปในแพทแล้วเนาะ แต่ว่าเอาง่ายๆก็คืออันนี้คือกิจกรรมใหม่ของซีซั่นนะคะ ในรอบนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2568 เนาะ ก็คือใครเล่นซีซั่นนะคะเลเวลถึง 60 ปุ๊บ คุณจะได้รับกล่องบอสนะคะ อุปกรณ์บอสระดับเบจะหรือว่า V ไปเลยนะคะ 2 กล่องนะคะ ง่ายๆ เท่ากับว่าถ้าเกิดคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ทุกคนจะได้ของบอสทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ โดยจะได้จากตรงนี้ 2 แล้วก็ไปทำแมกนูได้อีก 1 นะคะ โอ้ ดีงามมากค่ะ โอเค ต่อไปรับ quest season ต่อคือผู้ค้านะคะ จะให้ quest มา 5 อันเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้มีหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการได้รับ เรียกว่าไงดี เป็นเครื่องประดับคาโปเทีย V หมดเลยเนาะ นี่ แล้วก็จะมีเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็คือเนี่ย เอาทูบัลล่าหลังจากจบซีซั่นแล้วนะคะ เอาทูบัลล่าไปต่อยอดเป็นอาวุธ ดวงดาวรัตติการได้ แล้วก็คาราจาไอวีได้นะคะ แล้วก็เกาะเหล็กเกาะ3ขีดได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปกิจกรรมบัตรผ่านซีซั่นสนับสนุนการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ นี้เขาก็มาให้ทุกคนดูว่า เอ้ย ของบัตรผ่านซีซั่นมีอะไรนะคะแม่บ้านไม่แน่ใจว่ามีการเปลี่ยนของรางวัลไหม แต่เท่าที่ดูเหมือนไม่มีนะคะ เหมือนจะเหมือนเดิมนะ เหมือนจะเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวดูซิ สามารถ โอเค เหมือนจะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วก็มีชุดเฟย์ให้เนี่ย 1 ชุด มีเมด2ตัว มีแต่เขามาในตำนานนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเอามาอธิบายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ อ่ะ บัตรผ่านซีซั่นที่แม่บ้านก็เคยบอกหลายๆรอบแล้วนะคะ ว่าถ้าใครเล่นครั้งแรกหรืออะไรยังไง ถ้ามีงบซื้อได้ซื้อเถอะมันคุ้มมากนะคะสำหรับ ผู้เล่นใหม่หลายๆคนหรือคนที่ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ คุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ ในบัตรผ่านซีซั่นเนาะ ราคาก็ประมาณ 599 บาท เหมือนตอนนี้จะลดราคาอยู่ด้วยนะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาเหรียญตราแห่งซีซั่นเนี่ยไปแลกของได้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆไอ้พวกนี้แม่บ้านเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะเหรียญซีซั่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ โอเค ว่าของแต่ละอย่างมันคืออะไรบ้าง เราจะไปแลกตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะยังไม่ได้เพิ่มอะไรให้นะคะ เป็นการรอบนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นการแนะนำเฉยๆนะเท่าที่ดู ขอเช็คก่อน ขอเช็คเพื่อความชัวร์ ใช่ เหมือนจะแนะนำเฉยๆเลย ใช่ค่ะ เป็นการแนะนำเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ก็คือแบบเผื่อบางคนเพิ่งมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไป กิจกรรมเพิ่มความเร็วในการผลิตน้ำทิพย์วิญญาณโอเนตหรือโอดอนะคะ นั่นก็คือยาถาวรนะคะ ยามานาหรือว่า ยาเลือดนั่นเองนะคะ โอเค เขาเพิ่มของให้นะคะ ปกติจะได้แค่10อันปะ ได้5เดี๋ยวนะ3เท่าได้5อันตอนนี้เพิ่มเป็นอย่างละ15นะคะ ซึ่งเราสามารถไถได้หมดเลยเนาะนี่เขาบอกว่าทุกวันพุธหลังเวลา5ทุ่มนะคะอย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะคะ เพื่อรับ เพื่อทำยาถาวรกันนะทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันด้วยเด้อยาถาวรเนี่ยช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็เอาไปกดคู่กับนางฟ้านะคะ ดียิ่งกว่าเดิมอีก ต่อไปกิจกรรมรางวัลพิเศษ เชื่อมต่อพิเศษหินคอนที่งดงามดั่งพระจันทร์ แจกอีกแล้ว ซึ่งดีแจกมาอีกแจกเยอะแจกตลอดไปเลยนะ <laughs> กิจกรรมนี้นะคะถึง 5 พฤศจิกายนค่ะ ออนไลน์นะคะ ทั้งหมด 21 วันนะคะ เหมือนเดิมเลยก็ออน 21 วันนะคะ จะได้รับหินคอนไปทั้งหมด 7,000 ก้อนนะคะ กรุณาออนให้ครบ ของอย่างอื่นก็จะมีเฟลสแต็ก150 180 200 VP 7 วันวอลคามาซิลหนังสือลับแห่งโอมูล 7 วันนะคะ มีกล่องเลือกชุดฤดูใบไม้ร่วงด้วยแฟร์1ชุด ที่จะเวงมา11 อัน เพิ่มจำนวนครั้งกู้อัญมณี1ครั้ง <laughs> อะไรอีกเนี่ย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งของในกล่องเลือกชุดฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะมีชุดแทแบ็กชุดมานี้ชุดกล่องชุดฟักทอง ชุดทูตพยัคฆ์แห่งประจิมทิศนะคะ โอ้เครื่องเรือนพิเศษ อุ๊ยเต่าน่ารักมากเลยโอเคอย่าลืมออนนะจ๊ะ ต่อไปกิจกรรมกิลค่ะ ยกระดับภารกิจกวาดล้างและอัญเชิญบอสออกมา2เท่าช่วงนี้ใครเป็นสายจ้างบอสกิลหรือไงก็ลุยเลยค่ะ เราจะได้รับบอสกิล2เท่าเลยนะคะ ต่อไป ดีมากๆเลย นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ตีบอสกิลไปเลยนะคะ2รอบ ลุยแล้วก็พวกของรางวัลจาก quest นะคะ ก็จะได้รับเป็น2เท่าด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เนี่ยบอกว่ากิจกรรมเยอะมากตอนยังไม่หมด <laughs> กิจกรรมดำรงชีวิตถึงเวลาออกเดินทางสู่การเก็บรวบรวมและเพาะปลูกนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้เจอตัวตุ่นนะคะ2เท่าด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ถึง 16 ตุลาคมนะคะ เป็นกิจกรรม แล้วก็จะได้รับกิจกรรมพรจากวิญญาณปรากฏขึ้นขณะเก็บรวบรวมและทั้งผลบัฟและการฟื้นฟูกำลังนะคะ จืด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 แล้วก็น้องตัวตุ่นนะมีโอกาสออกมา2เท่านะคะ แล้วก็ตัวตุ่นนะคะ จะออกครั้งละ3ตัวเลย คือปกติตอนนี้จริงๆอ่ะตุ่นอ่ะมันสุ่ม 1-3 ตัวค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันสุ่มนะแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมปุ๊บก็คือมีโอกาสเจอเพิ่ม2เท่าและออกมาแน่นอน3ตัวไปเลยนะคะ จบๆ แล้วก็ เพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิตด้วยนะคะ แต่ไม่รวมการค้าและพาหนะเนาะ 50% ถึง 2 ตุลาคม หรือต่อไป กิจกรรมอัตราการ drop item บวก 50% นะคะ จนถึงวันที่ 2 ตุลาคม อ่ะหนูอยากได้คูณไอ้นี่ แล้ววันนี้นะคะลดราคาแพ็กเกจและ bundle อีกแล้วนะทุกคนเหลือ60 บาท500 บาท 1,000 บาทนะคะแล้วก็ราคา400 500 900นะคะสำหรับ bundle ก็แพ็กเกจนะคะอันนี้ต้องอธิบายก่อนลดราคาถึงวันที่16 ตุลาเนาะแพ็กเกจนะคะในปัจจุบันตอนนี้ซื้อได้แค่แพ็คเดียวเนาะก็คือซื้อแพ็คไหนถ้าจะซื้อแพ็คไหนก็เอาจริงๆถ้าซื้อแพ็คใหญ่ก็คือคุ้มสุดแหละค่ะแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะอยากลองก่อนอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจเองนะแต่ว่าเราสามารถซื้อได้แค่แพ็คเดียวนะคะในปัจจุบันเนาะไม่สามารถแบบเมื่อก่อนมันซื้อได้หมดไงอะแต่เอาเป็นว่าเอาปัจจุบันคือแพ็กเกจเนี่ยซื้อได้แค่แพ็คใดแพ็คหนึ่งนะคะก็คือเราซื้อแพ็คเล็กไปแล้วไม่สามารถอัพเป็นแพ็คใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วน bundle ซื้อได้หมดนะคะ bundle ซื้อได้หมด bundle นี้จะซื้ออันไหนก็ได้นะคะถ้าใครรีไปแล้วก็มาซื้อใหม่ได้นะซึ่งคราวที่แล้วแม่บ้านก็ซื้อ500ไปแหละเดี๋ยวเราขอ กะจะต้องจัด900แล้วมั้งรอบเนี้ย ส่วนของ Steam นะคะเริ่มวันที่30กันยายนถึง7ตุลาคมนะคะ Steam จะมาช้ากว่าหน้าเว็บนิดนึงนะโอเคกิจกรรมหมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะซึ่งโอ้โหเหมือนกลัวเราว่างแต่ดีแล้ว โอเคกิจกรรมจุกๆกันไปเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะอย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย